ช่วงนี้บางอ้อจะพาท่านผู้ชมไปพบกับหลักสูตรการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนช่วยกันเขียนตำรา แต่ไม่มีเนื้อหาให้อ่านนะครับ เพราะเขาให้ได้แค่ฟังและดูเท่านั้น และรับรองว่าใครได้เรียนนะครับ ก็ต้องนั่งยิ้มอิ่มอกอิ่มใจอย่างแน่นอน จะเป็นหลักสูตรอะไร เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลย นักเรียนเคารพ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะครับแม่ เห็นบรรยากาศโรงเรียนแบบนี้แล้ว นึกถึงครั้งอดีตที่เป็นลูกศิษย์ที่นี่นะครับ ผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ครับ และวันนี้นะครับลูกสามเสนรุ่นพี่ก็ได้รับอีเมลจากลูกสามเสนรุ่นน้องนะครับเขาบอกว่าเขากำลังเขียนตำราวิชาอยู่วิชาหนึ่งครับ ที่รวมทั้งเนื้อหาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ภาษาไทยเอาไว้ด้วยกัน แถมยังเข้าใจง่ายสุดๆอีกด้วย จะเป็นยังไง ตามผมมาด้านในเลยครับ อาจารย์ครับ ที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนี้มีวิชาอะไรพิเศษครับทำไมเด็กๆที่นี่ถึงได้เก่งจังเลยครับอาจารย์
จริงๆมันก็ไม่ได้พิเศษอะนะคะแต่เราเน้นในเรื่องของมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียนเรานะคะในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็ทักษะภาษาที่เราเน้นเป็นพิเศษ
ครับ อื ม ครับ ครับ
แล้วก็ประกอบกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่าลูกสามเสนเรียนดีมีน้ำใจนั่นก็เป็นตัวประกอบอะนะคะแต่ถ้าถามว่ากิจกรรมอะไรที่นอกเหนือและพิเศษจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่เด็กๆรวมตัวกันในเรื่องของการทำกิจกรรมเช่นเรื่องของการชวนน้องเล่านิทานนะคะ
โอ้โฮ ครับ โอ้โฮ
เด็กเขาก็จะผสมผสานบูรณาการในเรื่องของการวางแผนการคิดวิเคราะห์ให้ได้รูปแบบต่างๆออกมาแล้วก็ออกไปทำกิจกรรมภายนอกให้กับนักเรียนข้างนอกโรงเรียนและเด็กๆก็จะมีความสุขในการทำกิจกรรมแล้วก็ได้รับความรู้ไปด้วยในตัว
ใช่ไหมครับ
เราสนใจเรื่องการกำเนิดของผีเสื้อที่มันเป็นวัฏจักรอะแต่เราไม่รู้จะไปอธิบายให้เขาฟังยังไงเพราะถ้าเราสอนเองมันก็ดูน่าเบื่อ
วันนี้ลูกสามเสนแชมป์วิทย์คณิต
ดูยากไปอะ
เขาจับมือกับเพื่อนกลุ่มการละครทำนิทานที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ที่แปลกและไม่เหมือนใคร แถมเข้าใจง่ายสุดๆอีกด้วย ว่าแต่ว่าเขาจะไปแบ่งปันรอยยิ้มกันที่ไหนล่ะครับเนี่ย
เรามีภารกิจเล็กๆที่จะมาช่วยกันทำค่ะคือการไปเล่านิทานเสริมทักษะการเรียนรู้ให้กับน้องๆที่โรงเรียนศรีสังวาลซึ่งเป็นเด็กพิการฟังค่ะ
แต่เราอยากจะนำเนื้อหาของวิชาชีววิทยา คณิตศาสตร์ ที่มีลีลาเล่าน่าสนใจ รวมทั้งการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องด้วยนะครับ
จึงเป็นวิชาที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ อย่างที่เห็นเราเรียกกันเล่นๆว่าสปอ การส่งเสริมสร้างสรรค์การปลูกฝังจิตอาสาค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยสังคมต้องการคนดีที่มีศักยภาพ เสียสละเพื่อส่วนรวม และก็รังสรรค์ประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า สถานศึกษาที่ดีมีมาตรฐาน เชื่อว่าจะช่วยบ่มเพาะให้เกิดคุณลักษณะดังกล่าว ลูกสามเสนเรียนดีมีน้ำใจ เป็นอัตลักษณ์ที่สะท้อนว่าแม้จะชนะการแข่งขันวิชาการระดับโอลิมปิก มากมาย ก็จะไม่ลืมที่จะเป็นคนดีมีจิตอาสาต่อสังคมและเพื่อนร่วมโลก จึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนเก่งที่สมบูรณ์ สมชื่อลูกสามเสน
เอาละครับ เด็กๆสีสังวานพร้อมหรือยังครับ ไปกันเลยเย้เอามาเลย ค่อยๆมานะครับค่อยๆมา เย้
ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์น้อยใหญ่มากมาย แต่ที่ดูจะมีความสุขมากที่สุด เห็นจะเป็นครอบครัวของผีเสื้อครอบครัวหนึ่ง ที่กำลังตื่นเต้นอยู่กับการต้อนรับสมาชิกใหม่ และวันนั้นก็มาถึงไข่ฟองที่หนึ่งออกมาเป็นหนอนน้อยน่ารักตัวสีเขียวอ่อน ที่สองก็ไม่รอช้า รีบฟักตัวตามกันมาติดๆตัวสีเขียวเข้ม เมื่อครบแล้วแม่ผีเสื้อจึงเรียกรวม
แท้จริงแล้ว วิชาที่ไม่ธรรมดาของน้องๆเขา
แต่ทันใดนั้นเองท้องฟ้าที่สดใสก็กลับมืด
ก็คือวิชาอิสระที่ปลูกฝังให้เขาได้คิดและทำด้วยการแบ่งปันความรู้และความสุขเล็กๆให้กับน้องๆต่างโรงเรียนนั่นเองครับ
ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ น้องเคยเห็นผีเสื้อหรือเปล่า ผีเสื้อมันสวยไม่เบา มีลายแวววาวอยู่ข้างตัว มีลายมัวมัวอยู่ข้างตา โอ้ผีเสื้อมันสวยจัง
ลูกสามเสนเรียนดีมีน้ำใจ เย้